ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ พบกับเหล่าซือส้มกับภาษาจีนติดปีก คลิปนี้นะคะ เราชื่อจะมาสอนเพื่อนๆพูดประโยคภาษาจีนที่ใช้ในการช้อปปิ้งหรือว่าใช้ในการซื้อสินค้านั่นเองค่ะ หัวข้อนี้ขอกันมาเยอะมากนะคะ วันนี้มาทำคลิปให้แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกพูดภาษาจีนง่ายๆกัน เพื่อนๆอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ เมื่อเพื่อนๆไปถึงร้านค้าที่ประเทศจีน เพื่อนๆจะได้ใช้ประโยคเหล่านี้แน่นอนค่ะ สมมุติให้เพื่อนๆไปซื้อเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าที่ประเทศจีนนั้นหน้าหนาวอากาศจะหนาวมาก สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องซื้อแน่นอนค่ะ ก็คือ 外套外套ที่แปลว่าเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อโค้ทนั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องเจอเมื่อเข้าไปถึงร้านค้านะคะ จะเจอพนักงานขายก่อนค่ะ พนักงานขายภาษาจีนจะพูดว่า เต่าโก้ เต่าโก้ ทีนี้พอเจอเต่าโก้แล้วคำถามแรกที่เขาจะยิงมาหาเพื่อนๆก็คือ您好有什么要帮忙吗您好有什么要帮忙吗您好ก็คือ สวัสดีค่ะ有什么要帮忙吗ถ้าได้ยินประโยคนี้นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าเตาโก้ พนักงานขายเขากำลังถามเราว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ有什么要帮忙吗พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบบตื่นเต้น แล้วก็อาจจะนึกไม่ออก แต่ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าเวลาเราเข้าร้านเนี่ย ประโยคแรกเหมือนกับในประเทศไทย พนักงานเขาก็จะต้องถามเราอยู่แล้วว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ หรืออะไรที่ประมาณว่ากำลังมองหาอะไรอยู่หรือเปล่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็ต้องเตรียมคำตอบเอาไว้ค่ะ หรือต่อให้ไม่ใช่คำถามแบบนี้ แต่ประโยคแรกเลยที่เราอยากให้เพื่อนๆจำและเอาไปพูดเลยก็คือ สิ่งที่ฉันกำลังมองหามันคืออะไรค่ะ ซึ่งประโยคนั้นก็ใช้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ我想看看我想看看我ก็คือฉัน แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนเสียงนิดนึงนะคะ ช่างมันไปก่อนให้จำไว้ว่า我想看看想แปลว่าคิดอยากจะ 看看ก็คือดูหรือว่ามองหาอะไรอยู่我想看看แล้วตามด้วยสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่ค่ะ เช่นถ้าเราจะไปซื้อเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อโค้ทเราจะพูดว่า外套外套เพราะฉะนั้นประโยคนี้เอามารวมกันค่ะ我想看看外套我想看看外套ลองพูดตามค่ะ我想看看外套เยี่ยมมากค่ะ หลังจากนั้นพนักงานก็จะพาเราไปยังราวแขวนเสื้อกันหนาวอันหลากหลาย แล้วก็เสื้อโค้ทหลายๆแบบค่ะ ทีนี้มันก็มีหลายสีถูกไหมคะ ถ้าเพื่อนๆไปเลือกแล้วไม่มีสีที่ถูกใจ เพื่อนๆถามหาสีอื่น ใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ还有别的颜色吗？还有别的颜色吗？还有แปลว่ายังมี别的อื่นๆ颜色แปลว่าสีมาไหมรวมกัน还有别的颜色吗？还有别的颜色吗？พูดตามค่ะ还有别的颜色吗？ยังมีสีอื่นอีกไหม ทีนี้พอเพื่อนๆได้สีที่ถูกใจแล้วก็ต้องมาเลือกไซส์แล้วถูกไหมคะ วิธีการบอกไซส์เสื้อผ้าของจีนนะคะ บอกได้สองแบบค่ะ เอาแบบที่คนจีนชอบพูดกันก่อนเลยนะคะ แน่นอนก็ต้องเป็นภาษาจีนค่ะ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ขนาดเล็กภาษาจีนพูดว่าเสี่ยวห้าวเสี่ยวห้าวเสี่ยวที่แปลว่าเล็กห้าวหมายถึงหมายเลข ในที่นี้ก็คือขนาดเล็กนั่นเองค่ะ อีกรอบนะคะ ขนาดเล็ก เสี่ยวห้าวถัดไปขนาดกลาง ขนาดกลางภาษาจีนพูดว่าจงห้าวจงห้าวจงก็คือกลางห้าวหมายเลขหรือว่าขนาด ขนาดกลางภาษาจีนเลยพูดว่าจงห้าวจงห้าวถัดไปขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ภาษาจีนพูดว่าต้าห้าวต้าห้าวต้าแปลว่าใหญ่ห้าวแปลว่าหมายเลขหรือว่าขนาด ขนาดใหญ่ภาษาจีนเลยพูดว่าต้าห้าวต้าห้าวทีนี้เราได้ขนาดทั้งสามขนาดแล้วนะคะ เอามาถามเป็นประโยคค่ะ ถามว่ามีขนาดกลางไหม ภาษาจีนจะพูดว่า有中号吗？
有中号吗有แปลว่ามี ใส่ขนาดกลางเอาไว้ตรงกลางค่ะ จงห้าวมาก็คือไหม เรียงเหมือนภาษาไทยเลยค่ะ有中号吗มีขนาดกลางไหม ทีนี้ถ้าเพื่อนๆใส่ขนาดอื่น เพื่อนๆก็แค่เปลี่ยนจากจงห้าวเป็นขนาดอื่นๆค่ะ ถัดไปการถามขนาดแบบที่สอง ใช้ภาษาอังกฤษค่ะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ S เราจะพูดว่า S หมา S หมา เห็นไหมคะ ใช้ตัว S เหมือนเดิมเลย แต่ตามหลังด้วยคำว่าหมาที่แปลว่าหมายเลขหรือว่าขนาดนะคะ ถัดไปถ้าอยากได้ไซส์ M ก็ให้พูดว่า M หมา M หมา และทีนี้เดาไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากได้ไซส์ L ก็ให้พูดว่า L หมา L หมา เอามาแต่งเป็นประโยคค่ะ เหมือนเดิมเลย มีไซส์ S ไหม คำว่ามีกับไหมจำได้แล้วนะคะ เอาไซส์ S ไปใส่ไว้ตรงกลางนะคะ ประโยคนั้นก็เลยพูดว่า有 S 码吗有 S 码吗ได้สีได้ขนาดที่ต้องการแล้ว ตอนนี้ต้องขอไปลองหน่อยแล้วค่ะ เราจะถามว่าชุดนี้ลองได้ไหม ภาษาจีนพูดว่า可以试试吗可以试试吗可以吗แปลว่าได้ไหม试试แปลว่าลอง รวมกัน可以试试吗ลองได้ไหม พูดตามค่ะ可以试试吗เยี่ยมมากค่ะ ลองออกมาแล้วสวยถูกใจมากเลยค่ะ ทีนี้ต้องถามหาราคาแล้วค่ะ การถามว่าราคาเท่าไหร่ ภาษาจีนพูดว่า多少钱多少钱พูดตามค่ะ多少钱ลองพูดเองค่ะ เยี่ยมมากค่ะ พอรู้ราคาแล้วจะไม่ต่อก็ไม่ได้จริงไหมคะ ถึงแม้ราคาจะถูกใจแล้วแต่ขอนิดนึงนะ วันนี้เราชื่อมีคำพูดติดปากที่เอาไว้เวลาไปซื้อของแล้วอุทานออกมา เพื่อให้คนขายตกใจเล่นค่ะคำอุทานนั้นก็คือ有点贵有点贵ก็คือ อุ๊ย แพงไปหน่อยนะคะเนี่ย เพื่อนๆลองทำตามนะคะ ใส่ acting เข้าไปด้วย ให้พนักงานขายตกใจเล่น 有点贵อีกรอบค่ะ 有点贵แพงไปหน่อยนะเนี่ย เพราะว่าเราอยากจะต่อราคาค่ะ ถ้าซื้อของในร้านค้าที่ไม่ใช่ข้างทางนะคะ ให้ใช้คำว่าตาเจ๋อตาเจ๋อที่เป็นส่วนลดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้พูดเป็นประโยคให้พูดแบบนี้ค่ะ可以打折吗可以打折吗ลดเปอร์เซ็นต์ให้หน่อยได้ไหม มันจะเหมือนกับคำว่า ลองได้ไหม เห็นไหมคะ ใช้คำว่า可以จุดๆๆมาเหมือนกันเลย แต่ขอลองเมื่อกี้เราใช้คำว่า试试可以试试吗ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น可以打折吗ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ได้ส่วนลดมาแล้ว เย้ จาก acting เมื่อกี้ที่สอนไปและการต่อรองราคา ทีนี้ได้เวลาชำระเงินแล้วค่ะ การชำระเงินตอนนี้จะทำได้ สาม แบบหลักๆนะคะ แบบแรกชำระแบบเงินสด เงินสดภาษาจีนพูดว่าเสี่ยนจินเสี่ยนจิน แบบที่สองคือใช้บัตรเครดิต การชำระด้วยบัตรเครดิตเราจะพูดว่า刷卡刷卡แบบที่สามแบบสแกนจ่าย แบบสแกนจ่ายภาษาจีนจะพูดว่าเสาเสาทีนี้เราจะพูดเป็นประโยคแล้วนะคะ ถ้าฉันไม่มีเงินสด ใช้บัตรเครดิตได้ไหม ภาษาจีนจะพูดว่า我没有现金可以刷卡吗？我没有现金可以刷卡吗？我ฉัน没有ไม่มี现金เงินสด可以จุดๆๆมาใช้ซ้ำอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องใช้เป็นแล้วนะ可以จุดๆๆมาก็คือได้ไหมชำระด้วยบัตรเครดิตได้ไหม可以刷卡吗อีกรอบนะคะ我没有现金可以刷卡吗พูดเองค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะสแกนนะคะ ที่เมืองจีนเขาจะสแกนด้วย WeChat ค่ะ WeChat ภาษาจีนพูดว่า เวซิน เวซิน ทีนี้เขาก็จะพูดว่า เสาเวซิน เสาเวซิน ก็คือสแกนด้วย WeChat นั่นเอง ทีนี้เราถามพนักงานขายค่ะว่า可以扫微信吗可以扫微信吗ชำระด้วยการสแกน WeChat ได้ไหม และนี่ก็คือประโยคภาษาจีนง่ายๆที่เหล่าซือส้มรวบรวมมาให้เพื่อนๆฝึกใช้ เอาไว้เตรียมไปใช้จริงเวลาที่เพื่อนๆจะไปซื้อสินค้าที่ประเทศจีนนะคะ หากเพื่อนๆอยากเรียนเพิ่มเติม อยากฝึกเป็นเต่าโก้ เป็นพนักงานขายด้วย เหล่าซือส้มก็มีคอร์สภาษาจีนติดปีก หนึ่ง และ สอง เน้นการสนทนาพูดได้จริงใช้ได้จริงแบบคนจีน บทสนทนาต่างๆนั้นมีมากกว่า สี่ร้อย ประโยคเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท chinesetidpeek สอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่บอกเลยว่าปีนี้โปรโมชั่นปังๆ รับปีเสือกันไปเลย และหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ใจเจียน